แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
อาจารย์เป็นจะได้ฝันเนี่ยบ่ครับมื้อคืน
ว่าอาจารย์ก็ไม่รู้เลยว่าวันนี้ที่อาจารย์เดินทางมาก็ขอบคุณทุก ๆ ท่านเด้อ
ครับ
ที่ เมตตาเรนดูอาจารย์ อาจารย์ก็มาหาแนวทาง โชคลาภ เพื่อจะ ไป เสี่ยงทายเนาะ
ครับ
อาจารย์ก็ไม่รู้เลยว่า อาจารย์จะได้เลขตัวไหน อาจารย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบเนี่ยอาจารย์เลยไม่รู้เลยว่าอาจารย์จะได้เลขตัวไหน นอกจากว่าปู่ท่านจะเมตตา
ครับ
แล้วแต่ปู่ท่านจะให้อาจารย์ก็อาศัยพึ่งบารมีปู่แหละอาจารย์เพียงแต่ว่ามาทำพิธีขอ ก็ ก็ คอยดูว่าจะได้เลขตัวไหนนะเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะ มีตัวอะไรบ้างวันนี้ นอกจากเราจะทำพิธีก็จะได้เห็น ว่า เพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
บางทีเผื่อได้ไปหยิบลอตเตอรี่สักใบสองใบก็ยังดี เพราะว่าเผื่อได้โชคได้ลาภงวดนี้วันที่หนึ่งธันวานี้ อาจารย์ก็ภาวนาทุกคนเด้อเมตตาทุกคน สิ่งใดที่อาจารย์ รู้เท่าถึงการก็ดีรู้เท่าไม่ถึงการก็ดีอาจารย์ก็ขอโทษขอขมา สิ่งไหนที่อาจารย์นำพาเรื่องโชคลาภ ให้พี่ให้น้องก็ขอให้พี่น้อง โชคดีทุกๆคน เพราะว่า วันนี้ก็ ก็ คอยดูขันน้ำมนต์ครับว่าจะได้ตัวไหน ตอนนี้อาจารย์ก็ยังไม่รู้เลยว่าอาจารย์จะได้เลขอะไร หรือตัวไหนก็ก็คอยดูที่ขันน้ำมนต์เอาครับผม
ครับ
ทำพิธีก็ประมาณสัก สักทุ่มครึ่งครับอาจารย์ก็จะทำพิธีสวดบอกกล่าวเจ้าที่ บอกปู่ท่าน งวดนี้ก็แล้วแต่ปู่ท่านจะเมตตาครับผม อาจารย์อาจารย์ไปกำหนดเลข อะไร ไม่ได้หรอกเพราะว่า แล้วแต่ปู่ท่านจะให้
ครับ
ถ้าเข้าอีกงวดนี้เป็นงวดที่อะไรครับอาจารย์
ก็เลขมัน มันก็มีเข้ามีหลุดนะฮะแต่ว่าที่มาตรงนี้ก็คือเข้าตลอดครับ
เข้าตลอดสามครั้ง
ครับ ครับผม เข้ามาตลอด
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะครับอาจารย์
ครับก็ภาวนาครับผม เพราะว่า ก็ขอให้พี่น้องโชคดีทุกๆคนในงวดนี้ รอลุ้นเลขกับอาจารย์ ก็ขอให้ เฮงๆทุกคนขอให้ได้ให้ดีก็ขอให้สำเร็จ ที่สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆคนที่มาวันนี้ ขอให้ดวงดีทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับสาธุครับอาจารย์ครับสาธุครับ
เดี๋ยวเราติดตามนะครับผมทุ่มครึ่งนะครับ
เดี๋ยวเราจะมารอดูเลขกันนะ
นี่
ขอบคุณในช่างจรวดด้วยนะเจ้าภาพนะ วันนี้จัดงานแก้บนนะ ช่วงนี้อาจารย์กำลังเอาเลขเอาหวยก็เรียนเชิญนะ เสียงโลกเสียงลาภนะฮะ ร่วมทำบุญด้วยกันก็ได้นะครับ
สาธุครับผมสาธุครับ
วันนี้ยูทูบเบอร์มาเยอะนะฮะ ข่าวช่องดังๆหลายช่องนะครับมาถ่ายทอดกันวันนี้ งวดวันที่หนึ่งฮะหนึ่งธันวาเนี่ยนะครับ หวังว่าท่านหลายๆท่านนะฮะ อาจจะโชคดี เรียนเชิญครับเรียนเชิญ
ลูกหลาน
ขยับเข้ามาอีกก็ได้นะ
ผมมีอย่างหลายเด้อยามพ่อยามแม่เอ้ยเจ้าพ่อเจ้าแม่ผู้รักษารักษาในสถานที่นี้ เมื่อนี้ลูกก็มีดอกไม้พวงมาลัย มาถวายเป็นธรรมบูชา
อ่า
ขอให้ปู่องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชขอให้ท่านจงเมตตาปราณีเอ็นดูและซอยเหลือ เมื่อนี้ลูกสิมาขอโศกขอลาภเด้จากปู่ก็ได้ ลูกเมื่อนี้ลูกสิมาขอโศกขอลาภ งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหก แก้วตะปูสิเมตตาเด้อปูเด้อสามโตก็ดีสองโตก็ดีก็ขอให้มาในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อปูเด้อ ขอให้ปูให้ ตาให้ย่ายขอให้โปรดให้หายเด้อ ขอให้พี่ให้น้องมาสุขสุขคนมื้อนี้ก็ขอให้ดวงดีมีชัย ขอให้ปู <coughs> รับไว้และหูเห็นก็ขอให้ลูกให้หลาน มาในมื้อนี้ก็ขอให้ปู่จงเมตตาเด้อปู่เด้อขอให้ปู่จงประทานพรประทานสุขประทานลาภ ให้แก่ลูกแก่หลานเด้อสา
สาธุครับ สาธุ สาธุ
ลุกบ่ได้แล้วเด้อ ลุกบ่ได้ลุกบ่ได้
สาธุครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ
โอ้ปู่
ครับ
เอเลย
เอเลยครับ เอเลย
งามเนาะพี่น้องเนาะงามนะโอ้เอเลยลูกหลานนำเข้าใหม่พวงมาลัยมาถวายเด้อปู่เด้อ
สาวแหล่ก็มามื้อนี้ สาวแหล่ก็มา ครับสาวแหล่ก็มาครับ ยับเข้ามาอีกเด้อพี่น้องเด้อยับเข้ามาใกล้ๆครับอย่านั่งใกล้หลาย อยากได้รางวัลที่หนึ่งยับเข้ามาอีก
ก็ขอนอบน้อมระลึกถึง คุณบิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์หลวงปู่หลวงตาเทพเทวา คุณหวานคุณยาเจ้าของพระคาถาก็ดีคุณเวทคุณมนต์ คุณเหล็กคุณยันก็ดีคุณปริสีขี้ไฟทั้งร้อยแปดตนก็ดี ลูกสิมาขอเลขสามโตก็ดีสองโตก็ดีก็ขอให้มางวดนี้ ในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อปู่เด้อ
ครับ
ขอให้ปู่จงเมตตาปราณีเอ็นดูและซอยเหลือ ผู้มีหูแก้วตาทิพย์ย่านทิพย์ก็ดีเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็ดี คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ดีที่อยู่ในสถานที่นี้ ก็ขอให้ท่าน จงเอ็นดูและซอยเหลือ ขอให้ประทานพรประทานโชคให้แก่ลูกแก่หลาน แก่พี่แก่น้องเด้อปู่เด้อ ลูกหลานมาเพิงมาผ้าปู่เด้มื้อนี้มาหาเด้มื้อนี้มาขอเลข สามตัว
คร
สองัตัวก็ดีก็ขอให้มาในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อของวันที่หนึ่งของรัฐบาลนี่ละปู่
บ ครับ
คือท่านว่านี่ละสิฮอดนี่ละปู่
หนึ่งธันวาคมครับ
ก็ขอให้มาในขันน้ำมนต์ของลูกมาไล่
ครับ
พร้อมน้ำส้มน้ำหวาน
ครับ
พร้อมอาหารของข้าว
ครับ
พร้อมหมากพร้อมผู้และบุหรี่
ครับ
พร้อมผ้าเจ็ดสี
ครับ
อืม ก็ขอให้ตาให้ยายขอให้ปู่ให้ตาจงโปรดจงผาย
ครับ
อืมขอให้ มีแต่สิ่งดีๆเด้อปู่เด้อวันนี้เวลานี้ต่อไปนี้ก็ขอให้ ดวงดีมีชัยก็ขอให้ปู่เปิดโชคเปิดลาภให้แก่พี่แก่น้อง สามตัวก็ขอให้มาในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อปู่เด้อ สองตัวก็ดีแล้วแต่ปู่สิเมตตา
ครับ
ก็ขอให้มาในขันน้ำมนต์เด้อปู่ ในงวดนี้ของรัฐบาลเลขท้ายสามตัวก็ดีสองตัวก็ดีก็ขอให้มาเด้อปู่เด้อ ขอให้โปรดภัยขอให้ซอยพี่ซอยน้องเพื่อประโยชน์และความสุข ก็ขอให้ ปู่จงเมตตาปู่มีหูแก้วตาทิพย์ญาณทิพย์ก็ขอให้ได้ให้ดีเด้อปู่เด้อสาธุ
สาธุ สาธุครับสาธุเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุสาธุสาธุเด้อพี่น้อง
ขอสองตัวสามตัวเด้อ เด้อพี่น้อง ส่งต่อกันครับคนละดอกคนละดอกเด้อจะได้เปิดเนตรนำกัน รวยทุกคนครับมื้อนี้รวยทุกคนครับ อ่ะใครชมอยู่ทางบ้านนะครับคุณผู้ชมใครชมอยู่ทางบ้านนะครับเปิดเนตรด้วยกันนะครับก็พิมพ์สาธุกันสาธุกันเข้ามาเยอะๆ พิมพ์เข้ามาเยอะๆนะครับ เอฟ ซี พิมพ์สาธุเข้ามาเยอะๆใครพิมพ์ก็ขอให้ถูกหวยรวยขอให้มีโชคมีลาภรวยพิมพ์เยอะๆนะครับ เพราะว่าใครชมอยู่คลิปนี้เข้ามาเนาะ พิมพ์สา เข้ามาครับ สาธุสาธุสาธุ
ท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับกสาธุสาธุนะครับเปิดเนตรไปพร้อมๆกันเนาะนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ
โอ้ พิมพ์นะครับ พิมพ์พิมพ์ช่วยกันพิมพ์นะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ
ช่วยกันพิมพ์นะครับวันนี้คนเยอะจริงนะครับ
ท่านใดเชื่อ
อืม
คุณอรสิน
ก็นั่นนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ เปิดต้นมือที่มาแก้บนนะครับ
ตอบทันแน่บ่ทันแน่เด้อพี่น้องอย่าว่ากันบ่แม่น
อาจารย์จะเด็ดให้ ไปแล้วนะครับหนึ่งสี่
บ่แม่นว่าบ่ตอบเลือกคนตอบบ่แม่นเด้เพราะว่า
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
บางอันก็เลื่อนขึ้นไปเร็วแต่อ่านบ่ทันเนาะ
หนึ่งสี่นะครับตัวตัวเก่าเนาะนะครับ ลองมาเบิ่งว่ามือนี้นะครับ อาจารย์สิได้ตัวใด
คุณละตะชน สาธุขอให้ลูกได้ตัวเลข
ขอบคุณครับน้องมีโชคเนาะนะครับเอฟ
สาธุนะครับ
ซี คนเก่าคนเดิม
เอฟ ซี ผมทุกคนนะครับ อ่านคอมเมนต์ไม่ทันพิมพ์สาธุเข้ามา
ที่สี่นะครับงวดที่สี่อาจารย์จะเด็ด
พอนะครับ คืนนี้พิมพ์สาธุเข้ามาพอเด้อใครพิมพ์เข้ามาขอให้มีโชคมีลาภขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนนะครับอ่ะอาจารย์เริ่มทำพิธีแล้วครับ
ติดต่อกันมาแล้วสามงวดนะครับ
เลขสามตัวก็ดีสองตัวก็ดีของรัฐบาลงวดนี้ก็ขอให้ ออกมาในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อปู่เด้อขอให้ปู่จงเมตตาขอให้นำพาเลข
สาธุ
มงคลมาให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้องเพื่อประโยชน์และความสุข ก็ขอให้ปู่ประทานโชคประทานลาภงวดประจำวันที่หนึ่ง ธันวานี่ละสิฮอดนี่ละปู่สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ละ ขอให้มาในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อ อ่าก็ขอให้ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชมาเที่ยวมาช่วยผู้มาสู่บ้านสู่ยาเด้อสาธุ
สาธุ
สู่บ้านสู่ยาเด้อ
อืมสูบวานสูบหญ้าครับ
เออ เออน้ำหอม
อ๋อ น้ำหอม
อ๋อฉีดน้ำหอมเหรอครับ
ขอเลย อืมสามตัวเด้ ของรางวัลที่หนึ่งก็ดีสามตัวก็ดีสองตัวก็ขอให้มาเด้อปู่เด้อ ลูกสิขอ เลขสามตัว อืมลูกสิขอหลักหน่วยเด้อปู่เด้อ
ครับสาธุสาธุ
หลักหน่วยนะครับ
หลักหน่วยนะครับ
หลักหน่วยนะครับ อ่ะเรามาลุ้นหลักหน่วยกันนะครับคุณผู้ชม
เป็นเลข ขันน้ำมนต์นะครับ
พิมพ์สาธุรอกันเยอะๆนะครับ พิมพ์เลยนะครับพิมพ์เลยนะครับ
คุณสาธุเข้ามาเด้อพี่น้อง
เตรียมปากกาจดไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
เลขสวยนะนี่ผมดูแล้ว
มันสะท้อนแสงน้อยนึงพี่น้อง
มันสะท้อน
บ่เห็นว่าจะเป็นเลขนั้น
ไฟ
สวยเนาะ พี่น้องเห็นบ่ครับ พี่น้องเห็นบ่เนาะ สาธุเยอะๆ สาธุเยอะๆ
โยมเบาๆเนาะนะครับ
เป็นสาธุ ดับแล้วพี่น้องดับแล้ว ดับแล้วจะเป็นเลขหรือตัวไหนนะครับอาจารย์จับมาแล้วนะครับ
ได้แล้วมาแล้วครับตัวแรกครับ
ตัวเนาะ
อาจารย์จับออกมาแล้ว
บ่ฮู้ว่าสิเป็นเลขหยังนะครับคุณผู้ชม
โอ้เดี๋ยวใส่ผัก ได้แล้วไม่รู้ตัวอะไรเดี๋ยว
พี่น้อง
ต่อไปเป็นหลักสิบ
หลักสิบนะครับ ต่อไปเป็นหลักสิบนะครับ รอรอนะครับ เอฟ ซี รอนะครับ ตัวที่สองนี่จะมาเร็ว
ตัวที่สองมาเร็วนะครับคุณผู้ชมตัว
จะมาเร็วกว่าทุกหลักนะครับคุณผู้ชม
ซูมให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ
สาธุรอรอจ้ารอครับผมทุกคนต้องรอนะครับ
แต่ตอนเป็นเป็นจังซี่บ่ค่อยชัดเนาะพี่น้องเนาะ
ต้องรอนะครับอย่า
น่าจะมาแล้ว ตามสายตาเนี่ยก็เห็นเป็นเลขศูนย์
ปิดช่องไปไหนนะครับต้องชมคลิปนี้ให้จบถึงจะไปเข้า
ตามสายตา
มันมันมันมา
ห้องน้ำเข้าอะไรก็ต้องเปิดไว้นะครับ
จะเป็นศูนย์หรือเป็นเลขอะไรยังไม่จบนะครับอาจารย์ยัง
ต้องเปิดไว้ ดูคลิปอ่ะดูอาจารย์กำลังเพ่งเล็งอยู่นะครับว่าจะได้ตัวไหนเนาะ
เราก็จะรอดูต่อ
เพ่งเล็งอยู่นะครับขออนุญาตนะครับ อย่าเพิ่งโทรนะครับ เอาแล้วครับเอาเสร็จแล้ว
อ่ะดับแล้วครับ
ได้แล้วครับ ดับแล้วนะครับคุณผู้ชมหลัก
ดับแล้วนะครับ หลักสิบนะครับหลักสิบ
สิบได้แล้วชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
เลขสามครับเลขสาม
เลขหยังกะอยู่ในใจพี่น้องเด้
น่าจะเป็นสาม แต่ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดู
อ ผู้บางคนก็ยิ้มจนเขียวบ่หุบพุ่นล่ะเลขตรงใจเนี่ย
รอดูหลักร้อยนะครับพี่น้องรอดูหลักร้อยนะครับ
ยิ้มจนเขียวบ่หุบ
รอดูหลักร้อย
อ้าวตรงใจเพิ่นคักเนาะ
ต่อไปจะเป็นหลักร้อยนะครับ แล้วก็รอฟังว่าอาจารย์จะบอกว่าเป็นตัวไหนอย่างไรอีกครั้งหนึ่งเนาะ
อืม ได้แล้ว อยู่ในใจอยู่ในใจเสมอ
ตอนนี้เรายังเข้าไปดูไม่ได้
เอา
สิบ่เว้าเนาะนะครับแต่
ลุยต่อ
คนเว้า
จุดแล้วนะครับจุดแล้วนะครับ
เอาสาธุต่อนะครับคุณผู้ชมต่อไปเป็นหลัก
หลักร้อย
หลักร้อย
ต่อไปหลักร้อย
ต่อไปหลักร้อยครับพี่น้อง
กดรัวๆกดรูปหัวใจกดแชร์กดไลค์
รัวเข้ามาครับ สาธุสาธุเป็นหลักร้อยแล้วเด้อ
นะครับ กดรัวๆกันมาเลยนะครับเข้างวดนี้งวดหน้างวดที่ห้านะครับ
แชร์ให้กับญาติพี่น้องแน่นะนะครับ
ปึ๊บ
ก็จะเป็นเอ้าดับแล้วครับอันนี้ได้เร็วนะครับมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอา มาเร็ว มาเร็วครับพี่น้อง หลักร้อยมาเร็วเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
หลักร้อยมาเร็วนะครับ
ท่านเนาะ
เสร็จแล้วนะครับ อาจารย์ได้แล้ว
หลักร้อยมาแล้วครับ
วางแล้ว
หลักร้อยมาเร็วครับงวดนี้
เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้เบิ่งอีกทีนึงเนาะ
เดี๋ยว เอฟ ซี นะครับรออาจารย์สรุปนะครับรออาจารย์สรุปนะครับ
บ่ฮู้ว่าเป็นตัวไหนเด้อพี่น้อง
เอฟซีก็คงสิเห็นคือผมแหละเนาะ
ตอนนี้คุณยังบ่ทันได้บอกว่าเป็นไทยโดนบ่ได้
เลขสองโต้เด้อ
เพราะว่าเขาไปไปบังหน้ากล้องเพิ่นนะครับกล้องมาหลาย
สองโต้เด้อ
ต่อไปสองตัวบ่
สองโต้
สองตัวกับสองตัว
ครับสองโต้เลขสองโต้ครับ
อ่ะมีสองตัวอีกนะครับ สองตัวนะครับสองตัว สามตัวได้ไปแล้วนะครับตอนนี้รอลุ้นสองตัวเด้อพี่น้อง
ผมรุ่นที่ เอฟ ซีผมจะเข้ามาสี่พัน
ออกมาแล้วจะเข้าไปใส่ครับ
นะครับ ตอนนี้ผมรุ่นเอฟ
หลังจากได้ตัวเลข
ซี ผมสิเข้ามา สี่พัน
โอ้ เอฟ ซี เพิ่นหลายแท้
หลายครับ เอฟซี
ง่ายมาทางบริษัทที่เก่นแน่ก็ได้เด้อ
เอฟ ซี คนสุรินทร์หลายแห้งนะ หลายครับเหนียวแน่น
ไล่กันสดๆอากาศเริ่มหนาวเย็นพี่น้อง
หนีจากพ่อใหญ่ที่ไปอยู่คนสุรินทร์หมด
บ่
สัญญาณเน็ตบ่ดี
คนสุรินทร์มานำบ่มื้อนี้
แม่น
นะ
อยู่ไสล่ะ
อยู่แถวนั้นแหละ เอาละ
เข้าทาง
ดับแล้วครับได้แล้วตัวเลขนะครับ
ตัวแรกของสองตัวนะ
อันนี้
หยังเกาะเลขหยังเกาะครับ เลขเก้าอ๋อเพิ่นว่าเลขเก้าเพิ่นว่า
เลขอะไร เป็นว่าเลขเก้าบ่
บ่ เดี๋ยวให้อาจารย์เขียนให้เนาะเดี๋ยวอาจารย์สิสรุปให้อีกเทื่อหนึ่ง
อืม เดี๋ยวให้อาจารย์เขียนให้ สรุปสุดท้าย เหลืออีกตัวเดียวครับพี่น้อง
อาจารย์จะสรุปโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ
เหลืออีกตัวเดียวนะครับ
ตัวที่สองของเลขสองตัวนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ไลฟ์สดมาเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วโอ้พี่น้อง เนื่องแน่นด้วย
ตัว
พี่น้องก็
เอฟซี
ที่
บ่ขี้
ครับ
สองนะครับ
ขลาดเบิ่งเลยบ่เอาเวลามาเบิ่งการไลฟ์สดอยู่
สองตัว
หัวใจรัวๆหัวใจรัวๆเด้อ
เลขท้ายสองตัวนะครับ ได้ไปแล้วยังไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไรนะครับเดี๋ยวจะไหนก็รออาจารย์สรุปอีกแค่นึงนะครับ
ครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่เข้า
หัวใจมาเยอะๆ อยู่นี่งวดที่แล้วมีคนได้หลายๆเลย
โอ้ได้เป็นแสนนะที่เป็นว่า
เป็นแสนครับ เป็นแสนงวดที่แล้ว
เพราะว่าเป็นถือว่า
หลายงวดแล้ว
งวดแรก งวดแรกนี่ก็สิบ่ปานใดเนาะ
เพิ่นมีทุนเด้เพิ่นมีทุน
งวดแรกก็สิบ่ปานใด
ครับ
แต่งวดสองงวดสามมานี่ได้หนัก
หนัก งวดต่อไปสิปังแฮงครับ
งวดนี้ถ้า จังใดก็
อืม
จะเข้าไปใส่เนาะพี่น้องเข้ามาแล้ว
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันให้จบคลิป
อยู่ด้วยกันให้จบนะครับ
ใครดูด้วยกันจบคลิปนี้รวยทุกคน
เอาละได้แล้วครับ
เอาละ
ครับอ๋อได้
ได้แล้ว
ดับ
แล้ว
ครับท่านผู้ชม
ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ
ท้าย
สองตัว
เดี๋ยวซูมให้พี่น้องมึงก่อนคันซูมมาภาพก็
อันเริ่มทำพิธีแล้วครับ
จะเข้าไปใส่ได้พี่น้องแล้วแล้วครับตัวเลขได้ครบแล้วสามตัวสองตัวครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อ้าวกราบพระครับพี่น้อง
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ได้ตัวเลขแล้วเพิ่นก็
เทมิสาธุสวากขาโตภควตาธัมโม
ครับ
ธัมมังรัมสสามิสาธุ
สาธุ
ปฏิปันโน
ภควโตสาวก
โอ
โต
สังฆังนามาม
สังฆังรัมมามิสาธุพี่น้อง
ิ สาธุสาธุครับไหว้พระ
ไหว้พระแล้วครับ
อานาคราช ด้วยกายวาจาใจสิ่งใดที่บ่ถูกบ่ควรลูกหลานก็ขอโทษขอขมาเด้อ
สาธุ สาธุ
สิ่งใดที่ลูกหลานมาบอกมากล่าว
หัวใจรัวๆมาครับ
มาจุดธูปจุดเทียนสักการะบูชาก็ขอให้ปู่จงเมตตา ในงวดนี้ขอให้
สาธุ
มีชัยขอเป็นอย่างตายามดีแก่พี่แก่น้องเด้อปู่เด้อ
สาธุครับ
ใหญ่อายเขาใหญ่พ่ายใหญ่เสื่อมเด้อปู่เด้อก็ขอให้ลูกหลานของครูบาอาจารย์ ขอให้ปู่จงดลบันดาลเลขมงคลในงวดนี้ ที่สิออกมานี่วันที่หนึ่งธันวาคม
ธุ สาธุ ผมรุ่นพี่น้องสี่พันท่านนะนี่รุ่นยังลุ้น
ออกมาในขันน้ำมนต์ของลูกเด้อ
ลุ้นให้ถึงสี่พันท่านนะครับ
ปู่เด้อ ขอให้ปู่
ลงมาลงมาเร็ว
มีชัยกับลูกกับหลานกับพี่กับน้องเด้อ กับลูกหลานไป ภาพพี่ข้าน้องนำหามาให้ตามคำหมายสัญญาเด้อปู่เด้อ ขอให้ปู่เมตตาและช่วยเหลือ สาธุ ทุกขปตาจนิทุกขาปยปตาจนิพยาโสกปตาจนิสุกานังโหนตุ สัพเพติปานิโน
สาธุ สาธุครับผู้ชม เอฟ ซี ชมคลิปนี้พิมพ์สาธุกันด้วยนะครับ
ยาตา ตุสัตยาสีลังรักขันตุสัมปทา ภาวนาภิรตาโหนตุ สัพเพพุทธตาปัจเจกานันจะยังมนันตา เอนาลขังคันธามิสัพพโส
สาธุ ขอสามโตทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ รวยทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
สดมื้อนี้แล้วก็เบิ่ง
เงินค่าเกี่ยวเขาก็ให้ได้ในงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ
มีลาภนำกันเด้อนะครับ
ที่ได้ใส่หนี้ธกสพร้อมดี
ใส่หนี้ธกสพร้อมเด้อพี่น้องเด้อสาธุ สาธุมาเยอะๆนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวรอลุ้นนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้เด้อ อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน ครับ
จะตีโจทย์เหมือนที่ ตีกันไว้
การเขียนให้แล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับพิมพ์เข้ามาสาธุสาธุ หนึ่งธันวา
หนึ่งธันวานะครับ อาจารย์จะได้จะลงผม
หนึ่งธันวาเด้อพี่น้องเด้อ
เลขอันนั้น เด้อพี่น้องเด้อ
อ่าลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ
เด้ออย่างเด้อหนึ่งธันวานะครับหนึ่งธันวาอาจารย์จะเขียนให้ครับ
ได้ตัวไหน
แต่แต่แล้วเมื่อกี้เขียนหนึ่งธันวานะครับ ตอนนี้อาจารย์จะเขียนกำลังดูว่า
เลขเจ็ดว่ะ
ให้นะครับ ซีเนี่ย เอฟ ซี เห็นตัวไหนเป็นอย่างไรนะครับลองตีโจทย์นะครับ
เออลิงไซส์เลยอ่ะ
แล้วครับขีดแล้วนะครับ
ไม่ซื้อขอได้
หนึ่ง
เก้า หนึ่งเก้าพี่น้อง
หนึ่งเก้าแล้ว
หนึ่ง เจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
ล่างล่างล่างเด้อหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดพ่อแม่พี่น้อง
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับ เอฟ ซี นะฮะ
เก้าหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเด้อ พิมพ์หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดตามด้วยสาธุสาธุนะครับ เก้าสามศูนย์ เก้าสามศูนย์หก สามศูนย์เก้าสามศูนย์หกสามศูนย์แล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดตามด้วยสาธุสาธุนะครับ
ให้จดมาได้
อยู่ด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ยังอยู่นะครับ อย่าหนีกันไปไหนนะครับ
แคปได้ก็แคป
ยังอยู่ด้วยกันนะครับ อย่าหนีกันไปไหนนะครับ จนกว่าจะ
ถูกรางวัลที่
อาจารย์จะลุกนะครับ จนกว่าอาจารย์จะลุกนะครับ
คนถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนี่ ตาตั้งเบิด
นะครับ เดี๋ยวอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันนะครับ เอฟ ซี อยู่ด้วยกันก่อนนะครับ อย่าไปไหนนะครับ เอฟ ซี อยู่ด้วยกันก่อนนะครับ ขอ อยู่ด้วยกันก่อนจนกว่าอาจารย์จะลงยันเสร็จนะครับ เดี๋ยวสักครู่อาจารย์จะลงยันให้นะครับว่าเลขอะไรเนาะ ลงยันเสร็จนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ลงยันก่อนเด้ออาจารย์หมด อาจารย์ลงยันก่อนนะครับ เอฟ ซี อยู่ด้วยกันนะครับ อยู่ด้วยกันรออีกแผ่นหนึ่งนะครับ จนกว่าจะลงยันเสร็จนะครับ เอฟ ซี อย่าหนีไปไหนนะครับ อย่าหนีกันไปไหนนะครับ ยังอยู่นะครับ เอฟ ซี ยังอยู่นะครับ
อะไรยังอยู่
ใครอยู่ด้วยกันก็ขอให้มีโชคมีลาภอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
เขียนให้ดูใหม่อ่ะ
จนกว่าอาจารย์จะลงยันเสร็จนะครับ
คนมันเยอะนะครับดูไม่ทั่วถึงเดี๋ยวเขียนให้ดูไหม
จนกว่าอาจารย์จะลงยันเสร็จเด้อสาธุด้วย พิมพ์สาธุด้วยนะครับ ให้อาจารย์ลงยันเสร็จก่อนนะครับ อยู่ด้วยกัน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 ให้จบคลิปเด้อ
เก้าสามอ่ะตัดจากสามตัวนะครับ
สาม หกสาม อาจารย์แกะตัวเลขอยู่นะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ยังแกะตัวเลขอยู่นะครับ
อาจารย์ตัดออกมาให้
ดู
แกะแกะตามที่อยู่ในถาดเด้อนะครับ
ดูด้วยกันให้จบคลิปนะครับ แกะตัวเลขแล้วนะครับ
กันว่าจะเข้าหรือบ่เข้านะครับเพิ่นจดไว้ ถ้าบ่มัก ถ้ามักก็จัดเลยครับ มีจักบาทก็จัดไปก่อนนะครับ มีสิบก็จัดสิบ
ยังแกะอยู่นะครับ
ลงกับสิบ่ได้
เอฟ ซี สามงวดติดบ่ธรรมดานะครับ เอฟ ซี สามงวดติดสามงวดซ้อนไม่ธรรมดานะครับ ก็ถือว่าถูกมาแล้ว
เดี๋ยวต่อไปได้พี่น้องอาจารย์ตัดสองตัวให้อีกอยู่
สามงวดซ้อนเนาะ ดูนะครับ
แยกครับอันนี้แยกให้นะครับแยก
อาจารย์แยกให้แล้วก็จะลงยันให้นะครับ อาจารย์แยกให้แล้วก็จะลงยันให้นะครับ อย่าหนีไปไหนเด้อ ขอร้อง เอฟ ซี กันอย่าหนีไปไหนเนาะ
วงกลมเลย
เพราะว่า
ยันลงยันลงยัน
ถ้าหนี เราก็จะพลาดนะครับ จะพลาดคลิปเด็ดๆนะครับ ห้ามหนีนะครับ ห้ามหนีอยู่ด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้กำลังลงยันอยู่นะครับ พิมพ์สาธุสาธุด้วยนะครับ พิมพ์สาธุสาธุกันทุกคนนะครับ พิมพ์พิมพ์เข้ามาเยอะๆพิมพ์นะครับ ตอนนี้อาจารย์ลงยันอยู่นะครับ
ตัวอื่นก็เอาไปรองไว้นะครับตัวนี้
ทาง เอฟ ซี ทางแอดมินนะครับ ไม่อยากให้ อ่า ทาง เอฟ ซี ผมนะครับหนีไปไหนนะครับ อยากให้อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ดูจบคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ห้ามหนีไปไหนนะครับ เพราะว่าจะพลาด ทีเด็ดนะครับ จะพลาดเลขเด็ดนะฮะสาธุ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 
ลงยันเหล่าเด้อ
อ้าวพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับ
สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะได้ลาแล้วนะครับ ขอเสียงเสียงสี่ก็คงประมากันเนาะ นะเดี๋ยวขอเข้าไปในหน่อยหนึ่งสนะอ่ะ อาจารย์ คุยได้คุยได้ สรุปตัวเลขเป็นเพื่อเป็นแนวทางในเทื่อนี้เนาะ ก็คือเลขสามศูนย์เก้าสามหกสามแล้วก็หกศูนย์นะครับ ส่วนเลขสามตัวคือเก้า สามศูนย์แล้วก็หกสามศูนย์แล้วก็หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดเนาะ อ่ะขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาชมกันแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เอาไปทั้งพุ่นเด้อใส่ทั้งหน้าตรงนี้เนาะ ครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็ว่ากันไปเด้อแต่ว่าอาจารย์เขียนให้แล้วนะครับสำหรับเลขทีเด็ดนะครับ สำหรับทีเด็ดอาจารย์เขียนให้แล้ว ผู้ใดเห็นเป็นต่างนี่ก็พิมพ์บอกผมแน่เนาะ
ครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ